ศัตรูไง
เป็นศัตรูเป็นใจใครใครก็เจ็บเป็นใจพระอาจารย์เจ็บไหมเจ็บไหมสมรักคำสิงเสาใส่ละสิสมรักคำสิงสมรัก
เออ เออ โอ้ย โอ้ ยโอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่มึงอย่างนี้ตีมันเข้ามันโศกมันนู่นไม่ได้ลง กูจะบ้า พระอาจารย์เจ้าขา พระอาจารย์มันมาทำไม
พามาถวายไง
พามาถวายงั้นส่งมาส่งมาตีกระทืบแรงกระทืบแรงตีเข้าไปกระทืบแรงกระทืบแรงตีตีโอ้ยพี่ครับกูไหว้มึงละ โอ้ มาอย่างนี้เล่นได้ อย่างนี้เล่นได้ครับ
เอาไงเนี่ย
อย่างนี้ผมเล่นได้ครับพี่
เนี่ยมึงเรื่องเยอะมากเลยนะเนี่ย
อย่างนี้ผมเล่นได้ฮะโน้ต
เล่นจะเล่นแล้วใช่ไหม
ครับเล่นแล้วครับพี่ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เอาแบบเมื่อกี้นะ เอาแบบเมื่อกี้เลย
เอาแบบเมื่อกี้นะ เอาแบบเมื่อกี้นะ
ไอ้เมื่อกี้เลย
พระอาจารย์พามันมาทำไมนะเจ้าคะ
พามาถวาย
อ๋อพามาถวายพระอาจารย์ไม่รู้เลยครับว่ามันเป็นอะไรกับหม่อมฉัน
รู้สิมันเป็นศัตรูกับมหาบพิตร
อ๋อนี่แล้วใจเนี่ยมันเจ็บไหมมันเจ็บไหมเนี่ยใจมันเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บเจ็บไหมเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเจ็บไหมกระทืบกระทืบเลยกระทืบกระทืบกระทืบมันกระทืบกระทืบเตะกระทืบลงมาเลยกระเตะเตะกระทืบกระทืบ
เฮ้ยบอกเมนเขาเผาสองศพเลยได้ไหม
เผาศพใครอ่ะ
ศพกูเลยศพ
เดี๋ยวลงมาเล่นดี
ชิบหายไม่บัญชาบัญญังกูเลย เขาจ้างมึงมาเท่าไหร่เนี่ยกูถามจริง
งานช่วยเจ้าค่ะมาช่วยกัน
งานช่วยแต่มึงไม่ช่วยกูตอนเนี้ยมึงกระซังกูเลย
ไม่เขาบอกว่าแกมาเล่นนะก็เลยมา
จะ อะไรนะ
เกียร ติ
เกียรติทุย รับรางวัลทางไหนวะ
แหมที่เรื่องรางวัลมึงรีบวิ่งรีเลยนะ
ขอบพระคุณครับ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญรวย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  เฮ้ยหนุมานอกทศไม่ต้องมาเดี๋ยวกูรับเอง ดูมันมากันเป็นแถวเลยทีนี้
เอรู้สึกว่ามาเล่นกัน4 คนนะ
สาม
4 คน
สาม ใครคนน่ะ
คนภาคด้วย
นั่นไงคนภาคก็ได้แล้วเว้ย
ขอบพระคุณครับ อ๋ออันนี้สุกแล้ว ไม่มีแบบเน่าๆเหรอแบบม่วงๆอะไรเงี้ย
เฮ้ยทำม่วงๆเอาให้กูเกิดมาพฤหัสกูถูกกระโตกกับสีม่วง
สีม่วงเหรอคุณหันบ้านพ่อสีม่วง อ่ะ พระอาจารย์
เดี๋ยว
เจ้าค่ะ
ขอพักเหนื่อย กูไม่ได้เล่นนาน
เหนื่อยจริงๆ
มหาบพิตร
เจ้าค่ะ
คืออาตมาพาหนุมานมาถวายเพราะเห็นว่าตอนนี้ลงกากำลังย่ำแย่
เจ้า ค่ะ
เปรียบเสมือนเรือรั่วได้อนุมานเนี่ยมาช่วยเอาไว้ลงกาเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ดีขึ้นก็ได้
เจ้าค่ะ
รับมันไว้เถอะ
อ๋อจะให้หม่อมฉันรับหรือเจ้าคะ
ใช่
หม่อมฉันขอคิดดูก่อนเจ้าค่ะ ทศกัณฐ์เจ้าพระนครลงกา เมื่อดวงพระชะตามาถึงซึ่งพรหมลิขิต ดลให้มีจิตชิดคล้อยตามคำพระนักพรต พระทรงยศรักหนุมานไว้ในภารา ประดุจดังลูกรักรวมชีวาของอสุรี พระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
เมื่อพระอาจารย์เห็นดีดังนี้ หม่อมฉันก็จะรับเจ้าหนุมานเอาไว้นะเจ้าค่ะ
รับนะ
รับเจ้าค่ะ
ถ้ามึงฟังกูตั้งแต่ที่แรกก็ไม่ต้องมานั่งตีพับพับพับเจ็บแขนขนาดนี้หรอก
อ้าวก็มากินมึงนัดกูเองอ่ะ
งั้นเดี๋ยวอาตมาขอสั่งอะไรกับหนุมานหน่อยนะ
เจ้าค่ะ
หนุมาน ตอนนี้เขารับเองแล้ว
โอ้ดีเจ้าค่ะดีใจเจ้าค่ะ
ก็ทำตัวดีๆเข้าไว้อยู่กับทศกัณฐ์ก็
เจ้า
เขาก็ตั้งให้เองเป็น ราชบุตรเป็นลูกอีกคนนึงอ่ะเขาก็จะประทานเครื่องยศให้เครื่องยศนี่เขาประทานเครื่องอินทรชิต
อ๋อ เครื่องอินทรชิต
นี่
มันเหมือนกับเครื่องโคโบต้าเครื่องยันมาไหมเจ้าค่ะ
ไม่ใช่เครื่องรถเครื่องเนี่ยเครื่องทรง
อ๋อเจ้าค่ะ
เขาจะประทานให้อย่างดีเลย
โอ้เจ้าค่ะ
ทำตัวให้ดีๆ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แล้วทศกัณฐ์เนี่ย เขาออกศึกชนะพระรามปุ๊บเนี่ยเขาอยากอยู่กับ สีดา2 ต่อ 2 ตำแหน่งในลงกามันจะว่า
โอ้เจ้าค่ะ ตำแหน่ง
สังฆราช
สังฆราช
อย่าไปเอาคนอื่นเอาใกล้ๆตัว
เอาใครเจ้าค่ะ
เอาใกล้ๆกันเนี่ย
ใครนะเจ้าค่ะ
ใกล้ๆกันเนี่ย
อยากได้เหรอเจ้าค่ะโอ
มันจะว่างอ้ยู่นะ เอาละมหาบพิตร
เจ้าค่ะ
ในเมื่อมหาบพิตรรักหนุมาน เป็นอยู่ในลงกาแล้วอาตมาก็เสร็จกิจแล้วก็
เจ้าค่ะ
ขอถวายพระพรลา
อ๋อจะกลับเลยเหรอเจ้าค่ะ
เอามึงจะให้กูอยู่โดนมึงกระทืบยังไงล่ะ
จะกลับยังไงเจ้าค่ะ
ก็เดินมาก็ต้องเดินกลับ
อ๋อเดี๋ยวดิฉันจะเรียกแกร็บแท็กซี่ให้เจ้าค่ะ
เฮ้ยมึงมีแท็กซี่ส่งเหรอ
มีเจ้าค่ะ
ขอเป็นพวกแบบ BM ไหม BM เงี้ยมีไหมมีส่งไหม
มีเกวียนนะเจ้าค่ะ
เวียน
เกวียน
กูเดินกลับดีกว่า
โอ้เจ้าค่ะ นมัสการลาเจ้าค่ะ
โชคดี ลา
อะไร ทำไมลายาวขนาดนั้นน่ะ
เอ้าก็เวลาลาบ้าโฆษณากูเคยดูลาก็ลากันอยู่เนี่ย
เขาลาอันนั้นเขาลาเสียงยาวๆแกไม่ต้องพูดอย่างนั้น หาอะไร
ก็จะมีแบงค์ร้อยร้อยลอยลอยไปป่ะ
นี่เดี๋ยวจะเล่าอะไรฟัง
เล่า
คราวที่แล้วไปเล่นที่ศรีราชา มูไม่เป็นอันเล่นเลย
ทำไมอ่ะ
จะอ้าปากพูดเดี๋ยวคุณเอารางวัลมาให้
โอ้
สมาธิไม่มีเลย
แล้วที่นี่อ่ะ
สมาธิล้วนๆ
เอาไปแล้วเข้าเรื่องต่อ
เจ้าค่ะ ทศกัณฐ์เจ้าพระนครลงกา เมื่อได้หนุมานชาติศักดาเข้ามาอยู่ในลงกาธานีสี จึงแต่งตั้งคุณกระบี่เป็นอุปราชเมืองลงกา คิดพลางทางชวนคุณสวาเขายังพลางใน บัดนี้เสมอ
นั่งต่อเลยป่ะ
ต่อเลย
ต่อเลยนะ
เออ